สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ภาคเหนือเราจะมาดูพืชผักอีกหนึ่งชนิดครับพี่ยุทธพาเราทัวร์ครับตอนนี้อ่ะเดี๋ยวมาพบกับพี่ยุทธอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีครับผมยงยุทธครับอยู่ที่แม่อ้อในครับกะหล่ำหัวแป้นครับ
อ่าตอนนี้พี่ยุทธพาเรามาดูอะไรครับ มาดูครับ กระหล่ำหัวแป้นอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงกันเลยดีกว่าเนาะสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ เอค่ะ
น้องเออ่าน้องเอครับ
เดี๋ยว
กระหล่ำของน้องเอนี่เป็นกระหล่ำพันธุ์อะไรครับ
กะหล่ำหัวแป้นค่ะกะหล่ำกะหล่ำปีค่ะ
อ่ากระหล่ำปี
ค่ะกะหล่ำปีหัวแป้น
อ่านะครับตอนนี้ใกล้เก็บหรือยังครับ
ใกล้แล้วค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้แล้วค่ะ
อืมใกล้แล้วอายุเท่าไหร่ครับ
สองเดือนกว่าค่ะ
สองเดือนกว่าจะเก็บผลผลิตเรียบร้อยนะครับอาทิตย์หน้าจะเก็บแล้วเขียวๆสวยๆแบบนี้นะครับเกิดจากอะไรครับเอาอะไรมาใช้
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
นี่พี่ยุทธมาแนะนำให้ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนื่องจากว่าใช้จากพริกแล้วมันโอเค ก็เลยมาไหลกับใช้กับกะหล่ำกับผักกาดด้วยครับ
อ่าก็เลยให้น้องเอเอามาฉีดต่อเลยใช่ไหมครับน้องเอฉีดไปกี่ครั้งครับ
ค่ะ สามค่ะ
ฉีดไปสามครั้งแล้วสามครั้งนี้มีการใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งครับ
ครั้งหนึ่งค่ะ
อ้าวครั้งเดียวเองเหรอครับ
ค่ะ
แล้วปกติกระหล่ำอายุประมาณสองเดือนกว่าๆเนี่ยจะต้องใส่ปุ๋ยกี่ครั้ง
สองถึงสามครั้งค่ะพี่
อ๋อแสดงว่าหนูลดต้นทุนเรียบร้อยแล้ว
ลดแล้วค่ะ
อืมนะครับลดปุ๋ยไปได้ถึง สองถึงสาม ครั้งเลยนะเพราะเราใส่ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ้าวแล้วกระหล่ำที่ฉีดโฟร์ทรีเป็นยังไงครับช่วยบอกเราหน่อย
ใบมันแข็งค่ะพี่ มันไม่ค่อยมีแมลงมากัดค่ะ ต้นมันแข็งแรงค่ะ น้ำหนักมันแน่น ผิวมันแน่นค่ะ
อืมแล้วแบบนี้ยาเคมีภัณฑ์ต่างๆได้ลดไหมครับ
ลดค่ะ ลดลงไปเยอะเลยค่ะพี่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฉีดเหรอ
ฉีดแต่ฉีดนิดเดียวค่ะ ไม่ได้เยอะ แต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อก็คือเราลดเคมีไปด้วยเนาะ
ค่ะ
นะลักษณะของต้นมันใบเขียวใบหนา
มันใบมันสมบูรณ์ค่ะพี่มันไม่ค่อยมีแมลงค่ะ
อืม ครับอืมพิยุทธมาติดตามตลอด
ใช่ มาดูตลอดเลยเพื่อเรียนรู้กับมันด้วยครับ
อ่านะครับอ่าแล้วเห็นแบบนี้ดีใจไหมครับ
โหดีใจแทนเจ้าของสวนเลยครับ
อ่ากะหล่ำของน้องเอ๋ทั้งหมดกี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้ประมาณสามไร่กว่าเกือบสี่ไร่ค่ะ
อ่าแล้วก่อนหน้านั้นเห็นบอกว่ามีเก็บไปบางส่วน
เก็บส่วนตรงนู้นค่ะ สองไร่ค่ะ
อ่า
แล้วก็
ได้เงินเป็นเป็นไงครับ
ก็โอเค แต่ส่วนนู้นนะปลูกผักกาดอะผักกาดได้เหมาไปเรียบร้อยแล้วครับ
ตรงนู้นค่ะ
อ๋อผักกาดอ่า
ผักกาดขาวค่ะพี่
ผักกาดขาว
อ่าฉีดโฟร์ทรีเหมือนกันไหม
ฉีดโฟร์ทรีสามรอบเหมือนกันครับ
ฉีด
อ่าเราได้เงินไปเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่ค่ะ
สองหมื่นสี่
สองหมื่น
พื้นที่เท่าไหร่ครับ
สามงานกว่า
สามงานเองโอ้โหถือว่าคุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะพี่
อ่าแล้วถามจริงๆว่าโฟร์ทรีประหยัดไหมครับ
ประหยัดค่ะ
อืมนะครับฉีดไปสามครั้งนี่หมดไปเท่าไหร่ครับโฟร์ทรี
ยังไม่ถึงถุงเลยค่ะพี่
เอาไอ้ซองเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้ซองไอ้ซองสภาพแบบโหแบบดูไม่ได้แบบเนี้ยนะ
ยังเหลืออยู่ค่ะ
<laughs> นะครับน้องเอ๋จริงๆแล้วแสดงว่านอกจากเอามาฉีดกระหล่ำผักกาดนี่ฉีดอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
พริกขี้หนูค่ะ ก่อนที่จะมาลงตัวนี้เป็นพริกขี้หนูค่ะ
อ่าแล้วได้ผลดีไหมพี่กิหนู
ดีค่ะ พริกขี้หนูดี
อืมสามไร่ใช่ไหม
ค่ะ ไอ้ตรงนี้มัน พริกขี้หนูเหรอคะทั้งหมดนี่ก็สี่ไร่กว่าค่ะ
เออได้เงินไปเท่าไหร่รวมๆแล้วอันนั้น
โอ้ <laughs> บอก
จำไม่ได้
จะไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs> แต่ว่าแต่แต่ที่แน่กำไรแน่นอน
แต่แต่ก็ก็ก็เยอะอยู่ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะก็ขอบคุณมากสำหรับในส่วนของกะหล่ำแสดงว่า โฟร์ทรี สามารถฉีดกับกะหล่ำผักกาดพริกอะไรได้หมดเลยเพราะเราเอามาใช้แล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณพิยุทธมากครับพาเรามาเที่ยวชมหลายอย่างเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกะหล่ำนะครับกะหล่ำปีนะครับขอบคุณพิยุทธมาก
ครับผม ครับผม
แล้วก็ขอบคุณน้องเอ๋ผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ